สัปดาห์นี้นะคะ รายการ Inforlifetv จะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวที่สถาบันพระพุทธศาสนาเถรวาทมหายานนี่เองค่ะ วัดหัวกวงซันเป็นวัดสาขาไต้หวัน ตั้งอยู่ที่ถนนคูบอน เขตคลองสามวา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ภายในศาสนสถานกว้างขวาง ตัวอาคารงดงามอลังการด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรม แบบฉบับทางไต้หวัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพทั้งหลายให้กราบไหว้ขอพร ทั้งรูปหล่อพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระประธานทั้งสามพระองค์นะคะ สักการะพระแม่กวนอิมองค์ใหญ่ ขอพรเหล่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และพักผ่อนหย่อนใจ รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามน่าสนใจมากค่ะ อาคารทั้งหมดนะคะ วางผังเป็นสี่เหลี่ยม มีทางเดินหินอ่อนไปจนถึงตัวบันไดเข้าสู่ตัวพระอุโบสถ ตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามอลังการ ประดับด้วยหินขัด หินแกะสลัก ไม้แกะสลักพระพุทธรูปเป็นจำนวนมาก บริเวณด้านหน้ามีกำแพงหินแกะสลักลวดลายมังกรที่อ่อนช้อยและสวยงาม ส่วนภายในอาคารโอ่อ่าประดิษฐานรูปหล่อพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นองค์พระประธานทั้งสามพระองค์ สีทองสวยงามอร่ามตา รวมทั้งมีลวดลายแกะสลักอันอ่อนช้อยของเจ้าแม่กวนอิม ประดับบนกำแพงขนาบข้างองค์พระ สำหรับการเดินทางมาไม่ยากเลยนะคะ Google Map ให้พิมพ์คำว่าสถาบันพระพุทธศาสนาเถรวาท มหายาน หัวกวงซัน มาตาม GPS ได้เลยนะคะ วัดไม่ได้ปิด แต่ประตูใหญ่ด้านหน้าจะปิดไว้เท่านั้นเองค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าใจว่าวัดปิด ให้ขับเลยมาที่ป้อมรปภ. สามารถนำรถเข้าไปจอดด้านในได้เลยนะคะ ขอขอบคุณบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ที่สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ